จะพามาดูสวนยาย ดูสวนยายมีอะไรบ้าง โอ้โห ลูกบักเคบบักเคบเลยเห็นไหมลูกใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาลงสวนกันวันอาทิตย์ ยายจะพาไปดูสวนยายว่าสวนยายมีอะไรบ้าง นี่ดูมะกรูดนี่มะกรูดนี่ใบมะกรูดต้นมะกรูดนะ มะกรูดมะกรูดแล้วก็ทอดได้นะ เอาใบยอดอ่อนๆมาเนี่ยลูกไปชุบแป้งทอดกินกับน้ำพริกกะปิโอ้โหอย่างนี้เลย นี่ นี่เขาเรียกอะไรเนาะนี่ก็ไปแกงได้ นี่กระบอก
พญาไร้ใบ
ไม่ใช่
อ้าว
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก่อน
ก็
ถามพี่ตั้มก่อนพี่ตั้มมันรู้
<laughs>
นี่เอาไปแกงได้ทางจันทร์ทางนั่นก็แกงกัน เอามานี่เลย มานี่เลยตามยายมา อันนี้กะเพรานะลูกนะกะเพรา กับอันนี้โหระพาเห็นไหมโหระพายายสวยไหมโหระพาไว้แกงพวง
นี่ต้นมะเขือ
ต้นมะเขือพวง
มะเขือพวงแม่ปลาบู
มะเขืออันนั้นมะเขือเปราะไม่ใช่มะเขือพวงมะเขือเปราะหล่นลงไป ก็งอกออกมา
อ๋อ
ตะไคร้ เวลาเราต้มยำมีใบมะกรูดแล้วมีตะไคร้แล้วมีอันนั้นแล้วนี่อันนี้ก็พริกขี้หนู พริกขี้หนูเก็บที่เป็นกำกำเลย ได้เป็นกำกำเลย พริกขี้หนูเนี่ยเม็ดเล็กเนี่ยโอ้โหช่อนี้ที่มันดกใหญ่เลย ไหม นี่ก็ใบเตย นี่พริกขี้หนูต้นอ่อนแล้วก็มีใบเตยแซมไว้มันยังต้นยังเล็กอยู่ นี่ใบเตยใบเตยเวลาเราทำข้าวเหนียวข้าวเหนียวตัดหน่อยข้าวต้มก็เติมโอ้โหสุดสวยเลยมะนาวนี่ตอนแรกนึกว่าจะกระเทย ปลูกมันไม่มีลูก2 ปี 3 ปีไม่มีลูกมันมีแล้วนั่นน่ะ ไว้ว่าอีกระเทยมันออกลูกแล้วนะนี่ต้นใหญ่ด้วย อันนี้อะไรหมอนเบอรี่เหรออะไรบลูเบอรี่เหรอ
ต้นมอน
นี่ ยายเนี่ยไม่ดก
มาเบอรี่
เก็บกินได้เลยเนี่ย หน่อย เปรี้ยวๆ มันมียา มาให้แต่น้ำกับปุ๋ยคอก นี่ที่งาม
เปรี้ยว
นั้นในต้นขา
ไหนต้นข่า
นี่แหละขาละ นี่แหละขาละ นี่ขา ต้นขา ต้นขา
เออ ตากล้องก็ลำบากลำบน
อันนี้เตยนะจ๊ะเตยเตยตรงนี้สวยหน่อย ใบเตย อันนั้นดงชะพู ดงชะพู โอ้นี่ไปกินเมี่ยงคำ ไปกินเมี่ยงคำไว้ห่อปลา ปลาจิ้มห่อปลานี่ชะพูของยาย ไว้ตรงนี้ชะพูเขาชอบน้ำแฉะแฉะ แล้วก็ชอบร่มร่ม ทีนี้ก็ไกลน้ำแฉะมั่งไม่แฉะมั่งก็ตามเรื่องนะ
นี่
นี่มะนาวโอ้โหสุดดกเลยมะนาวอ่ะ ดกมาก
เออ
นี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่โอ้โห
เออ
ลูกบักเคบบักเคบเลยเห็นไหมลูกใหญ่ๆ มะนาวแผ่นพิจิตรแป้นพิจิตร นี่เขาชอบปุ๋ยคอก เขาชอบปุ๋ยคอกกับปุ๋ยกันนิดหน่อย โอ้โหอันนี้สิ มันพวงเยอะดีจริงๆเลยนะเนี่ยดูดิ
เออ ใหญ่มาก
ใหญ่มากนี่ลูกอ่อนก็ดกพวง โอ้เวลามันโตนะ นี่ ดูมะนาวซื้อมา150ตอนนี้มันหลายปีแล้วมันเลยตัวใหญ่ อันนี้มะกรูด
อืมมะกรูดก็ลูกเยอะ
มะกรูดก็มีลูกนะ เพราะเวลาเราแกง จะเอาผิวมะกรูดแล้วก็มาเก็บผิวมะกรูดเอาแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เอาไปสระผมก็ได้
ผมแล้วก็ได้อันนั้นก็ได้นี่ใบมันอันนี้น้อยนา น้อยนา ยายเพิ่งตัดไป
นะ
สอนเป็นลูกนั่นน่ะ
โอ้มีลูกด้วย
นี่ ไปดูกล้วยไปดูกล้วยมาดูกล้วย
ยังอวดไม่พออีก
ใช่เห็นไหมนี่ นี่กล้วยน้ำว้ามีหลายเครือเหมือนกัน กล้วยน้ำว้า มีมะม่วงมามีมะม่วงอีก ต้นจำปี
ต้นจำปี
นี่ อันนี้เด็ด มันต้องปลูกมันต้องเอื้อกับต้นจำปี แค่นี้ก่อนนะคะจะพามาดูสวนยาย ดูสวนยายมีอะไรบ้าง แล้ววันหลังยายจะพามาเที่ยวใหม่นะแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระปั๊บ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 ให้ยายด้วยนะ สวัสดีค่ะ